สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะมีของใหญ่มาอีกแล้วนะครับ จะบอกว่าไงเดียคือ จากคลิปก่อนๆนะครับ ที่เรื่องเอ่อน้ำยาล้างรถของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่รีวิวไป วันนี้มาอีกหนึ่งอันครับผม กล่องใหญ่ขนาดนี้ผมจัดเต็มนะฮะบอกเลยครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องดูนะครับว่าที่เขาให้มา ขนาดเนี้ยนะ อ่ะมีรูขาดหน่อย ยังงงว่าส่งมายังไงให้มีรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า อันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ขนาดแบบเล็กๆนะครับ ผม สั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดเต็มสุดแล้วนะครับ มาดูกันนะฮะ ว่ายังไงเขาแพ็คมาค่อนข้างที่จะ แน่นแน่นหนานะครับ คือแบบ ไม่ถนัดขออ้อมนิดนึงอ้อมกล้องนิดนึง แน่นหนาทีเดียวแต่ข้างในไม่รู้จะโบเบหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูกันครับ โอ้ ก็ ถือได้ว่า กลัว กลัวแบบ bubble หมดนะ ขายแพงนะครับ แต่ bubble เนี่ย ไม่มี bubble แล้วนะครับ <laughs> ผมว่า เนี่ย บีบแทบจะ ไม่ อืม เนี่ย คือ bubble มัน มัน อือหือ อ่ะยังไงเขาก็อุตส่าห์ห่อมานะ แต่ห่อมาไม่เต็ม นี่ครับผม จะให้ดูว่าการห่อของเขา ผมซื้อขนาด สี่จุดห้า ลิตรนะครับ เขายังห่อมาให้ผมประมาณเนี้ย <laughs> คือถ้าขนส่งเจ้านี้โยนบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะฮะ โชคดีที่เหมือนจะไม่ได้โยนมานะครับ ก็เลยรอดฮะ แต่ผมแกะ คือถ้าห่อแบบนี้ผม ผมไม่ ผมว่ามันไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะ มันไม่ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าของมันใหญ่นะ อ่ะ แต่ก็ว่าไม่ได้ เพราะว่ามัน มันไม่ได้แตกนะครับ แต่ถ้า โยน ก็บอกเลยว่าเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือ CARINE ครับ CARINE C1 นั่นเองนะครับ คือ เป็นนาโนโฟมนะที่เขาเขียนนะครับ CARINE Car and Truck Wash นะครับ Touchless Cleaning หมายความว่า ไม่ต้องไปแตะ ล้างแบบไม่ต้องถูนะ สะอาดเอี่ยม อันนี้ผมไม่ลงลึก detail ฉลากเขามากนะครับ เพราะว่าฉลากเขา เอ่อ เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งทีเดียวนะฮะ อ่ะ ดูรอบๆแกลลอนนะฮะ ใหญ่นะฮะ นี่ ข้างๆเขาก็เขียนด้วย CARINE C1 แชมพูล้างรถที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ ก็คือต้องผสมน้ำไม่ง่ายนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวผมจะไปแกะแล้วลองฉีดล้างดูนะครับ ผมไม่ได้มีแค่รถนะ ผมมีแผงโซล่าด้วย และขี้นกบอกเลยว่าสดๆ เดี๋ยวจะลองล้างให้ดู แล้วทุกคนอย่าลืมดูกันนะครับผม แหม อ่ะ ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะ ฝาเนี่ย เขาซีลมาอย่างดีนะครับ มีแบบกันล็อกกันคลายอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ แต่จะบอกเลยว่าถ้าออกก็ออกนะ ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออก ผมไม่มีเมค แล้วก็ เอ่อ ไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอะ ตัดต่อแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะ <laughs> บอกก่อน เดี๋ยวลองดูครับ ผมมีเครื่อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ตัวฉีดน้ำแรงดันสูงประมาณหนึ่ง แต่ไม่ถึงร้อยบาร์ที่ที่เขาบอกนะครับ แต่จะดูดิว่าถ้าไม่ถึงร้อยบาร์มันจะออกไหม ที่ผมเคยรีวิวไป ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ